สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับก็ ในส่วนตรงนี้นะครับคือรางวัล2ตัวท้ายนะครับของวันที่16กันยาเนี่ยก็ออก46รางวัลที่1ออก320812นะครับส่วนนี้พยากรณ์ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วล่วงหน้าตาม ตำแหน่งดาวในจักรราศีซึ่งเป็นที่ผม ใช้ทำพยากรณ์นะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้สำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ กลุ่มเลขวิ่งมี9มี4มี6ออก46นะครับ ก็ตามที่คาดการไว้และในกลุ่มสีแดงให้ ดอกจันไว้ที่หมายเลข6 6ก็มาในส่วนตรงนี้ครับ ส่วนสีเขียวให้ดอกจันไว้ที่หมายเลข1และหมายเลข9นะครับ ก็ออก12เป็นไปตามที่คาดไว้ นะครับตามจักรราศีแล้วก็เลขเด่นวันเด่นเวลาเห็นไหมจะมีเลข6ทั้ง2ส่วนเลย6ก็มาออกในรางวัลตัวล่าง บางท่านเนี่ยก็เลือกเล่นนำเซตตรงนี้นะซึ่งผมเคยพูดไว้นะครับแล้วก็กลุ่มเลขที่เป็นดอกจันนะครับส่วนการจับคู่ ก็ จับตามมุมดาวนะครับแต่ส่วนดาวคู่ผสมหรือจะใช้4กับ6เนี่ยเป็นคู่ผสมก็ได้นะครับผมก็เลยนำมาไว้ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้จับคู่ให้นะครับ ก็น่าจะมีบางท่านถูก วิ่งก็ได้นะครับในกลุ่มของในกลุ่มไลน์ นะครับผมก็มีแจ้งเข้าไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อในงวดวันที่1ตุลาซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ ในวันอาทิตย์ที่1ตุลานะครับผมแบ่งเลขไว้2เซตนะครับเซตแรกสีแดง สีแดงก็คือเซตนี้นะครับคือลัคนาอยู่ที่ตำแหน่งราศีพิจิก เล็งไปที่ ในเรือนของราศีพฤษภก็จะมี0 1 3 และ4นะครับส่วนในกลุ่มสีเขียวจะเป็น2 5 8 9 6 7นะครับ คือตำแหน่งดาวเนี่ยก็คือตำแหน่ง5ก็ยังคงเป็นราชาโชค8ยังเป็นยงยศอยู่นะครับ ตำแหน่งดาวตรงนี้นะฮะ4เป็นเกษตร3เป็นมหาจักร นะครับก็ เลขซึ่งผมให้ความสำคัญในกลุ่มสีแดงคือมีเลข3และหมายเลข4นะครับแล้วก็ในกลุ่มสีเขียวก็จะเป็นหมายเลข2และ หมายเลข9นะครับ อันนี้ไว้เป็น ในเคสกรณีของการอย่าเพิ่งไปทิ้งออกนะครับหมายเลข9เนี่ยท่านจะสามารถนำมาจับคู่หรือให้คู่9ชุด9หรือชุด2ให้เป็นชุดเด่นในกลุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมให้ตำแหน่งของ หมายเลข4และหมายเลข3นะครับทีนี้ลองมาดูการ เรา ประมาณเลขออกมานะครับในส่วนตัวเลขในชุดของวันอาทิตย์ที่1เนี่ยผมจะแบ่งตัวเลขไว้ให้เป็นเซตไว้ แล้วก็อันไหน ควรเล่นตัวเลือกที่2เนี่ยก็อยู่ในวงกลมนะครับ ในกลุ่มเลขแรกนะฮะก็ให้เป็นเช่น01 03และ04นะครับก็ไปกลับกันเองเป็น10นะครับ01นะครับ03 04นะครับก็ไปกลับตัวเลขกันนะฮะตามที่ผมเคย แจ้งไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวเลขมันเยอะมากจนเกินไปนะครับส่วนตรงนี้เป็นตัวเลข ที่จะมานำเล่นเลือก เสี่ยงโชคเดี่ยวที่ผมจะทำไว้ให้ ช่วงท้ายนะครับ ส่วนในเลขชุดที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ กลุ่มหมายเลข1นะครับก็จะให้เป็น13แล้วก็ กลุ่ม14นะครับ ก็จะเป็น13 31 14 41นะฮะก็กลับกันเองนะครับ และอีกตัวหนึ่งตัวชุดแรกก็จะเป็นเลข ของหมวดของ34นะครับแล้วก็43อันนี้ผมกลับให้เลยนะครับเพราะตัวเลขมันน้อยนะครับถามว่าในชุดนี้นะผมสนใจเลขไหนบ้างนะครับก็ในกลุ่มนี้ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นทำดอกจันไว้ที่34หรือเปล่านะครับก็ได้นะครับเราชอบในส่วนเลขของคู่34เพราะให้34เป็นดอกจันไว้ นะครับ ในส่วนชุดสีเขียวจะมีกลุ่มหมายเลข2นะครับผมจะให้เป็นหมายเลข2เนี่ยจะมี25เลือกให้เลือกเล่นเป็นตัวแรกนะครับ25แล้วก็29นะครับส่วนตัวเลือกที่2เนี่ยผมจะทำไว้ให้ในวงเล็บนะครับ ก็ลองดูว่าในชุดนี้ ถือว่าให้เป็นตัวเลือกที่2นะตัวเลือกแรกซึ่งจะทำดอกจันไว้ตัวเลือกที่2ก็จะเป็นกลุ่มเลข26 27แล้วก็28นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะในกลุ่มของเลขชุดนี้แต่เลขที่น่าสนใจ ในกลุ่มนี้นะครับผมก็ ยังคงชอบ ตรงนี้นะฮะ25แล้วก็29นะ29และ25 25และ29นะครับ ในเลขในชุดของชุดหมายเลข5นะครับมันก็จะมีกลุ่มเช่นหมายเลข59อันนี้ผมให้เป็น59นะครับเป็นตัวเลือกแรกนะครับส่วนตัวเลือกที่2ท่านจะเลือกเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกนำมาเล่นด้วยไหมก็แล้วแต่นะครับก็ให้เป็นตัวเลือกที่2แล้วกันเผื่อมี บางคนชอบนะครับเช่น57 56 58อย่างเงี้ยนะฮะ56นะครับ57แล้วก็58นะครับ อันนี้คือกลุ่มทางเลือกที่2นะครับแต่ส่วนนี้ผมจะให้ ชุดนี้59นะครับหาก ชอบชุดนี้นะครับ ในเกณฑ์ของกลุ่มหมายเลข8เนี่ยก็จะมีตัว89นะครับผมจะให้ ในชุดนี้ผมชอบชุด89นะครับแต่ในส่วนของวงเล็บนี่ก็ ให้เป็นทางเลือกที่2นะครับก็จะเป็น86แล้วก็87นะครับ ในกลุ่มหมายเลข9นี่ก็จะเป็น96แล้วก็97นะครับก็ไปกลับกันเองนะครับ96 97 69 96นะครับ97 79นะครับ และอีกหนึ่งหมายเลขก็คือหมายเลข 6 7 แล้วก็ 7 6 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับส่วนในเรื่องของ เลขคู่ผสมเนี่ยนะครับในกลุ่มแดงและกลุ่ม เขียวเนี่ยผมจะให้มองเป็นเลขนี้นะครับ4994นะครับตำแหน่งเลขก็เด่นวันก็จะเป็น48เด่นเวลาก็คือช่วง หมายเลข5และหมายเลข1นะครับ ส่วนในตัวเลขซึ่งนำมาเล่น เสี่ยงโชคเดี่ยวๆเนี่ยผมจะให้ไว้3ตัวแล้วกันนะครับ คือจะให้4 3นะครับแล้วก็9ไว้นะครับ ให้ไว้เท่านี้นะครับ เลือกมาเสี่ยงโชคนะครับก็ลองดูด้วยกันว่าในกลุ่มคู่ผสมผมให้เลขอะไรบ้างก็จะมี49วันที่1ตุลาเนี่ยตำแหน่งตรงนี้5ก็ยังคงเป็น ราชาโชคนะครับ แล้วก็8เป็น ตำแหน่งของ ดาวยงยศนะครับ3และ4 3เป็นมหาจักร4แล้วก็ยังคงเป็นเกษตรมหาอุด แปลว่าเกษตรก็ยังคงมีแรงอยู่นะครับในทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนที่ผมจะสรุปเนี่ยก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็มีเลขอยู่ประมาณนี้นะครับของวันที่ 1คือวันอาทิตย์นะครับส่วนสถิติเดี๋ยวหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวคงค่อย แจ้งไว้ให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้ ทุกท่านเนี่ย โชคดี นะครับสวัสดีครับ